เอาละ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปูจะมานะ
ค่ะ
พี่ปูตอนนี้สำอยู่กับชัยชนะเดชเดโช
สำอยู่ อ่าพี่ปูก็เป็นนักข่าวอยู่
อ่า พี่ปูเขาสำอยู่เพราะว่าคุณชัยชนะเดชเดโชตอนนี้มีเรื่องใหญ่คือว่าคุณชัยชนะเนี่ยนครศรีธรรมราชเนี่ยแกก็คือทุกคนจะรวบนครกันหมดนะนะ
อ่าอ่า
อ่า ภูมิใจไทยก็จะรวบนครหมดสิบคน
อ่า
ชัยชนะเดชเดโชบอกฉันก็ไม่ยอมแพ้ฉันก็จะรวบทั้งหมดสิบคนใช่ไหมคุณชัยชนะเดชเดโชตอนนี้ลดนอนนอด้วยวิธีการไม่ทานแป้งเลย
อ่า อ่า
แล้วก็ทานอาหารแค่สองมื้อเท่านั้นอ่าแล้วก็เดิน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 ลดไปได้ยี่สิบกิโล
เออ ว้าว
อ่าตอนนี้จากหนึ่งร้อยยี่สิบนะเหลือเก้าสิบแปดลดไปยี่สิบสองกิโลกรัมเมื่อเช้าเดินเข้ามาบอกเอ้ยน้องแทนทำไมผอมเงี้ย
อืม อืมอืม เออ
บอกผมลดน้ำหนักพี่เพราะว่ามันอึดอัดไปหมด
เออ
มันอึดอัดไปหมดแล้วก็คิดว่าเลือดเขาคงไม่ดี
อืมอืม
<laughs> ตรวจเลือดแล้วก็คงไม่ดี
อืมอ่า เวลาเดินแล้วเต็มถนนนะคะพี่
เออแล้วเสร็จแล้วก็วันนี้เขาเนี่ยเออไปหาคุณอภิสิทธิ์มา
<laughs> ค่ะ
ประประเด็นข่าวอยู่ตรงจุดนี้
เออจุดตรงที่ว่าจะไปเอา
อ่าไปหาคุณอภิสิทธิ์มาคนต้องการรู้ว่าแล้วไปคุยอะไรคำตอบอะไร
อืม
วันนี้เขามาเล่าให้พี่ปูฟังเออแต่พี่คุยกับคุณอภิสิทธิ์วันอาทิตย์
อ๋อมาแล้วพี่ปูฟัง อืม
เออคุณอภิสิทธิ์บอกว่าโอ้เป็นกำลังใจให้นะคุณอภิสิทธิ์ก็โทรมาเป็นกำลังใจให้นะเออเราก็
เออเออ
เออตกใจกันไปหมดเลย
เออเออเออ
<laughs> เออไม่ใช่คนแบบ
เออคุณคุณอภิสิทธิ์คะควรจะโทรวันวันวันศุกร์
บอกว่าเขาบอกเห็นยุ่งเขาบอกเห็นยุ่ง
<laughs> วันอาทิตย์คือทุกอย่างมัน อ๋อเห็นยุ่งเห็นยุ่ง
เห็นยุ่งวันเขาโทรมาวันวันอาทิตย์ตอนสายๆ
อ๋อสายสาย
ใช่บอกว่าเออเราสบายสบายใจแล้วก็โทรมาแล้วเราก็เออค่ะค่ะค่ะ
เออเออ
ขอบคุณมากนะคะแล้วหัวหน้าจะกลับไหมคะไม่ตอบวางสายเลย
แปลว่ากลับ
<laughs> ก็ต้องกลับอะนะเพราะว่าถ้าไม่กลับตอนนี้อะก็ไม่รู้จะพี่จะกลับตอนไหนอะพี่พี่มาร์ค
เออ เออไม่กลับตอนนี้จังหวะก็ไม่ใช่แล้วช้ากว่านี้ก็ไม่ใช่แล้วค่ะ
ใช่เพราะอย่าลืมนะเพราะเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้เนี่ยพี่หิมาลัยเนี่ยเขาก็ไปไปคุยกับพี่เดชอีก
เออเด็ดอิด
เออพี่หิมาลัยกับพี่กล้าทำอ่ะเออพี่ธรรมนัสผู้กล้าทำอ่ะ
ก็จะเอาเด็ดอิดไปกล้าทำ
เออก็จะเดชอีกไปกล้าทำเดชอีก and and friend อ่ะเออไปกล้าทำ
แอนเฟนอ่า
ก็
แดดเด็ดอิด and friend and ภรรยาภรรยาเขาเป็นสสที่นั่น
เออไปกล้าทำใช่ใช่ไปกล้าทำ ภรรยาเขาที่ฟ้องทุกคนเหรอ <laughs> อย่าฟ้องพี่นะพอแล้ว <laughs> นี่นี่ชัยชนะมา
ไม่ดีอ่ะโอ้ยชัยชนะเด็ดเดชเออมานี่เร็วมานี่เร็วนี่ฉันว่าจะ
เออ เออมานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย
วันนี้ไม่มีปลาโลมาให้นะ
ฉันจะเอา
ไม่ไม่มีปลาโลมาให้นะ
มานี่เลย
ฉันบอกฉันบอกว่าเธอต้องกินโกโก้ฉัน
มีแขกมา
ถ้าเธอกินโกโก้ฉันเธอไม่ต้องไปเดินเต็มถนน
ชัยชนะอยู่ตรงนี้
ไอ้นี่มันจะลดไปเลยเออ
ชัยชนะเชิญตรงกลางเชิญตรง
เออ
เอามาเจอตรงกลาง
กลาง
ไม่เจอเลยก็ไม่ก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะนี่ไม่
เออ
ไม่แล้วปลาโลมาไงวะปลาโลมา
นี่คือการเจอกัน
เธอเธอกินโกโก้ฉันก่อน
ปลาโลมาไม่เอา
นี่คือโลมาไม่เอาแล้วเอาโกโก้ไอ้นี่
นี่เราเสียปลาโลมากันแล้วอ่ะ
เธอเธอเธอ
โอ้ผม
นี่อ่า
ผมอยากจะเล่าพี่ปองผมไม่ทราบว่าปลาโลมาเนี่ยตัวเท่าไหร่
เออ
พี่มอลลี่นั่งทานข้าวผม
กดโลมาให้ฉันหน่อย
แทน แทน ส่งโลมาฉันหน่อย ผมคิดว่าไอ้โลมาเนี่ยมันตัวละสิบบาทที่มีตัวห้าพันเจ็ดพันตัวละ
แล้วน่าจะไปกี่ตัว
ตัวเดียวที่ผมเห็นผมรู้ทันเออ
สองตัว
สองตัว
เออ
ตัวละห้าพัน
ตัวละห้าพัน
หมื่นหนึ่งฟาดไปแล้ว
นางนางก็ทำไม่เป็นนางก็ไปสั่งลูกน้องนางบอกกดโลมาโลมาน้อยโลมาน้อยโลมาให้เจ๊แกน้อย
ตัวนี้อร่อยจริง
แล้วเอากี่ตัวกี่ตัวนางก็บอกเอากี่ตัวกี่ตัวปรากฏว่านางก็บอกสองตัวสามตัวก็กดไปกดไปมันไม่รู้ว่าเท่าไหร่ไง
อร่อย นึกว่าบาทสิบบาทยี่สิบบาท
จริงพี่ปอง
เหมือนดอกกุหลาบ
ไม่แล้วโลมาใน TikTok พี่ปองมันส่งกันแบบเล่นๆผมคิดเอ้ยมันไม่ไม่มีอะไรนะวันหลังไปไลฟ์ตามกดผมยังได้วันสองพันเลย
เออ ว้า
นี่ลองลองไลฟ์
ย
TikTok ดู
เอ้
ด็อกเตอร์มาริการะดับด็อกเตอร์
ย
จริง
มาริกากูไปเนี่ยวันละสามหมื่นนะจ๊ะ
เออผมสองพันอ่ะจริงๆผมก็ดีใจนะให้เป็น
เออ
ยู เอสอ่ะ
อันนี้แล้วอัญชลีไพรีรักไปไลฟ์สดเนี่ยขอโทษนะคะคิวละสามแสนจ้า
เออ
อ่า
เออ
ว้ายแนวหน้ารับจ็อบจ้า
อันนี้ อันนี้ฟรีฟรีไหมหรือว่าซื้อขาย
ซื้อขายจ้าแต่ว่าเดี๋ยวให้ฟรีไปก่อน
ในฐานะฟังรายการพี่ปองเนี่ยเวลาแกจัด
แลก นี่แลกกันลงมาได้ไหม
เออ
ไม่เวลาฟังพี่ปองออกไลฟ์สดเนี่ยเอ้ยฟังพี่มอลลี่ออกไลฟ์สดเนี่ยคือต้องอย่านอนเร็วนะเพราะแกไม่ชอบมาตอนค่ำ
แม่แม่งมากูไปอ่ะ
เที่ยงคืนตีหนึ่ง
เที่ยงคืน อะไรอะไร
คือคือถ้าวันไหนนะถ้าวันไหนกลับบ้านดึกนะแล้วนอนไม่หลับนะ
ให้เปิดนาฬิกา
ให้เป็นบริการ
มอลลี่ครับแล้วต้องไป
แต่ฉันแต่ฉันไม่ได้กลับบ้านดึกไงมันให้ฉันไปดึก
เออ
แต่ตีเที่ยงคืน
อ๋อพี่ พี่พี่ปองเคยไปไลฟ์สด
ไปไปนะไปเที่ยงคืนแล้วแทนรู้ไหมพี่กลับกี่โมงตีสี่
เออ กลับบ้านตีสี่
อ๋อใช่ครับ
เออ แล้วบางวันไม่กลับด้วย
แล้วมันจะกลับได้ยังไง
แล้วพี่นอนกี่โมงเนี่ย ทุกวันนี้นอนกี่โมงเนี่ย
เอานอนบ้างไม่นอนบ้างจะนอนอะไรเยอะแยะ
โอ้แต่วันนั้น วันนั้นดู
เฮ้ยเธอผอมหล่อว่ะ
ครับวันนั้นดูรายการจัดคู่พี่พี่ปูนะ
เขาไม่ได้เจอกันนาน
ไม่เธอจะเล่าให้ฟังนะจะไม่กลับบ้านได้ไงเสร็จตีสี่ปุ๊บมันก็ไล่มาหมดเลยพี่คืนนี้สี่ชั่วโมงอ่ะขายของเป็นร้อยร้อยกล่อง
เออ
อืม
ถ้ามานั่งไล่อยู่ร้อยร้อยกล่องก็นอนบ้านเขาตีห้า
ขายของ ตีสามเลย
นอนบ้านเขาตีห้า
เออเออ
คือไปนอนบ้านเขาด้วย
เออ
ได้
พาไปตีพาเที่ยงคืนนอนบ้านเขาตีห้า
เออ
เสร็จตีห้าแล้วเช้าตื่นมาเช้าตื่นมาไอ้นี่เป็นตื่นเป็นประชาการเลยโอ้ยกล่องนี่เป็นทะเลเลย
เออ ทะเล ทะเลกล่อง
อ๋อพี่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 มารีบแพ็คที่บ้านเลยเหรอ
เออคืนเดียวคืนเดียว
มันที่ออฟฟิศอยู่ข้างๆ
คืนเดียว
อืม
เออแล้วเสร็จแล้วจะบอกว่าคราวหน้าที่มาตีคือต้องมาเที่ยงคืนไงรายการเนี่ยเที่ยงคืน midnight
เออ
อันนี้โกโกโก้นี่ช่วยอะไรเนี่ย
มิดไนท์มอลเล่
เอาโกโก้นะคะจะเป็นโกโก้ที่เข้มข้นจากบราซิลอร่อยไหมล่ะ
คุมผิว
อร่อย
แต่อันหนึ่งความอร่อยละอันที่สองผลพลอยได้ก็คือมันจะมีนี่ไงสารสกัดนะล็อกล็อกเนิน
ที่ประชาธิปัตย์เนี่ยเขาเป็นอย่างนี้เขาช่วยกันทำมาหากิน
มันจะมีสารสกัดที่สารสกัดที่ทำให้ลดลดบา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 เออ
อันนี้ผมไม่ได้ช่วยขายครับเดี๋ยวโดนโดนว่าเป็น
อันนี้
อร่อยไหมล่ะ
พิธี
เป็นส
อร่อยครับ
เออมันอร่อย
เป็นส
เนี่ย
ไง
สมาขายของ
เนี่ยเนี่ยนี่กล่องเท่าไหร่พี่พี่พี่มาเล่
สี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบซื้อห้าแถมหนึ่ง
อ๋อ อ๋อได้ได้เดี๋ยว
เออระดับเราต้องซื้อโปรโมชั่นแหละ
เดี๋ยว ซื้อห้ากล่อง
เออ
อืม
ซื้อห้าแถมหนึ่ง
ว่าที่นี่ไม่มีไม่เป็นไรเอาไว้ค่อยค่อยจ็อบเอา
ที่บ้านนะ
อ่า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 
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่
ไปก่อนนะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณ
คุณแทน
พี่ปอง
มากขอบคุณ
คุณแทนไม่ต้อง
ก่อนไป
มาก
ซื้อ
ให้อัญชลีถามหนึ่งคำถาม
ไปพบคุณอภิสิทธิ์มาคุณอภิสิทธิ์ว่าไง
เออ
เราพบพูดคุยปกติแลกเปลี่ยนครับผม
ฮะ
แลกเปลี่ยนครับ
แล้วเขาจะละจะมาไหมสรุป
ก็จะไปถามท่านเองฮะแต่ว่า
แล้วเธอเป็นเลขาพรรคหรือว่าไง
ไม่ใช่ครับผมไม่ทราบใครเป็นเลขาพรรคครับ
เอา
ผมไม่ทราบเรื่องเลขาพรรคเห็นทราบจากข่าวผมก็ไม่ได้ไป
แล้วตกลงเธอเป็นหัวหน้าเลยไหมอะ
ไม่
อ้าว
ผมก็เป็นสมาชิกพรรคเหมือนเดิม
ถ้าเขาไม่มานี่เธอเป็นหัวหน้ามันเลยไหม
ไม่ไม่ไม่ใจเย็น
เออ
ไม่เห็นว่าพี่เดชอิดไปอยู่กล้าทำเหรอ
นะครับ ไม่มีฮะยืนยันแทนเดชอิดได้เลยอยู่ประชาธิปัตย์
เอาเหรอ
อ๋ออยู่ประชาธิปัตย์
ยืนยันอย่างนี้นะฮะ
อ้าวแล้วพี่หิมาลัยพี่หิมาลัยว่าไงอ่ะ
อ๋อ
คือมันแปลกเนี่ยผมเจอคุณอภิสิทธิ์เขาก็บอกว่าผมเนี่ยไปให้ไป ให้คุณอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าแล้วผมไปขอให้ผมเป็นเลขา
เออ
การพูดคุยมันการแลกเปลี่ยนผมไปเจอพี่กรณ์เขาบอกผมไปทับทามพี่กรณ์
เออ
เออ
เดชอิดกับหิมาลัยรู้จักกันนานแล้วหิมาลัยไปสงขลาทุกครั้งก็ไปหาเดชอิด
เออ
เออ
ก็ไปเจอเดชก็ปกติไปนครแกก็ไปหาผม
เออ
เออ
อย่าพูดแล้วคนที่บอกว่าจะย้ายพรรคเนี่ยย้ายก่อนเพื่อนหมดแล้วไอ้พวกที่เขาบอกจะย้ายย้ายยังอยู่ไปยังอยู่ปชปอยู่
เออ
อ๋อ
ชัยชนะนี่มีคนบอกว่าย้ายย้ายย้ายนี่ผมยังอยู่ปชปอยู่นี่
เออยังไม่เคยย้าย
แต่ไอคนที่พูดเนี่ยมันย้ายไปแล้ว
อืม
ก็ถามดูดิคนที่พูดเก่งๆเนี่ยที่บอกดีๆกล้าทำอ่ะตอนนี้ไปคุยกล้าทำแล้วหรือเปล่า
อ่า อ่า
เออพี่มันนี่ก็รู้นี่
และและและเดชเดชอิดเขายอมรับอภิสิทธิ์ไหม
กล้าทำแล้วหรือเปล่า ผมผมพูดตรงนะฮะ ท่านเดชอิดเนี่ย คนที่สวมเสื้อให้เขาพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคือนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
โอ
เออ
ไปดูได้เลยคลิป
้
คือคือเด็ดเอ็ด
เขายอมรับอยู่แล้ว
เขาเป็นคนตรงไปตรงมาคำไหนคำนั้น
ยอมยอมรับอยู่แล้วครับอันนี้คือเวลาพูดเนี่ย
คือเดช
อย่าอย่าเอาตัวพูดง่ายนะ
เดชอิดกับชัยชนะเนี่ยจะเหมือนกัน
คนวิจารณ์เนี่ย
คือถ้าจะพูดก็คือกูจะพูดเออ
คือคนวิจารณ์เนี่ย
ไม่มีอะไรซับซ้อน
อย่าเอาตัวเองบรรทัดฐานตัวเองไปวิจารณ์คนอื่น
เออ
อย่างวิจารณ์ว่าผมต้องย้ายพรรค
อืม
ผมไปผมบอกให้ผมคุยทุกคน แต่อยู่ที่ตัวผม
เออ
อืม
ผมเลยบอกพี่ปูเมื่อกี้ออกรายการบอกว่า ชีวิตผมจะเลือกสบายก็ได้
เออ
อืม
ผมจะไปเลือกที่ที่บอกสบายมีข้าวให้ทาน
เออ
แต่ผมหันมาดูบ้านที่ให้ข้าวผมกินให้ที่ผมนอนและในวันที่บ้านนี้กำลังหลังคารั่วต้องซ่อมแซมและผมยืนมองโดยไม่อะไรอาวรณ์
อืม
ผมก็ไร้จิตสำนึกในความเป็นมนุษย์
เอ้ยเลิศว่ะ
เออ
ผมคิดแค่นี้นะแต่คน
เออ
อืม
ที่บอกคนกล่าวหาคนอื่นแล้วหลังหลังเบื้องหลังนี่แอบไปคุยกับใครเนี่ย
อืม
คนที่ออกมาวิจารณ์เนี่ย ตอบตัวเองไหม กล้าเอาพระมาพูดไหมว่าคุณไม่เคยไปคุยพรรคอื่นเลย
อ
อืมื
ม
คุณไม่เคยไปคุยสีน้ำเงินคุณไม่เคยคุยกล้าทำคุณไม่เคยไปดิวเลยเหรอว่าต้องให้คุณเท่าไหร่ช่วยคุณเท่าไหร่
อ
ขืองเงี้ย
ม
ประเทศ ไทยด้วยกันมันไม่ใช่ไทยกับเขมรมันรู้ทุกเรื่องครับแต่ว่า
ค่ะ
ผมเป็นสุภาพบุรุษพอผมเชื่อว่าคนแบบผมมันเกิดมาน่าสงสารนะหน้าตาไม่หล่อพูดจาผงผางจะรักก็ต้องสัมผัสหน่อย
อืม
อ่
อืม
มองภายนอกอาจจะไม่รักแต่ถ้าสัมผัสอาจจะรักเลยครับผม
า
เออ
อ่า ขอบคุณมากขอบคุณ
เลิศ
โอเคนะครับไปก่อนนะครับ
มาก ขอบคุณมากไปเลย
เลิศเลิศเลิศ
อย่าลืมเชียร์ไปบัตรเยอะๆนะครับ
ค่ะขอบคุณมาก
ได้ได้
จ้าจ้า
วัน
ได้
จ้า
นั้นให้สิบบวกห้าเลย
เออเอออะไรวะ
เออ
วันที่จัดกับพี่ปูว่ามาร์กจะมาไหมมาร์กจะแรกคนอยู่ใกล้มาร์กกับปากอะไรสุดยอด
ว้า เออยืมปากกูนี่หว่า
ขอบคุณมากพี่แทนเออสุขภาพแข็งแรงนะ
ครับ
แทนแทนส่งที่อยู่มาเดี๋ยวฉันส่งโกโก้ไปไม่ต้องซื้อ
ได้ครับ
เออส่งที่อยู่มาแล้ววันหลังจะได้ซื้อลิปสติกไปแจกแม่บ้านบ้างนะ
ได้ครับ
เออ
ได้แล้วไปแจกอสมเลย
แจกเลย
เนี่ยเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ลูกค้าหายไปเยอะนะ
เออไอ้
เปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนนะเปลี่ยนครมชุดใหม่เนี่ย
โอ้
ลูกค้าหายไปเยอะ
ลูกค้าหายไปนะเสียหนูอย่าเพิ่งมัวมัวแต่พะวงอะไรต่างๆนะ
ลูกค้าที่ซื้อ
เออซื้อของ
ซื้อเอาไว้แบบเออสวัสดีกันนะว่าไว้สวัสดีกันหายไปเยอะเลย
เออเออ เออเออ นะซื้อซื้อของไปสวัสดีแม่บ้านบ้างอสมงอสมอย่างเงี้ยเออ
อ่า